สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอสัตว์ทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาตังค์นะครับ ในเกม FIFA ONLINE สาม ว่าจะหากันยังไงครับ ตั้งแต่เจมันเอาการ์ดสีเขียวออกนะครับ แล้วก็ไม่มีจะแลกกันครับ ไม่มีอันจะกินกัน ก็วันนี้ก็มาสอนวิธีการหาตังค์หน่อยครับวิธีนี้ผมจะไปดูจาก YouTube นะครับ เก้าสิบเอ็ด เอ็ม นี่ผมเพิ่งไปรับมานะฮะ จากตลาดเมื่อกี้นะครับ อัดไป สามสี่ เที่ยวแม่งมีปัญหาทุกรอบนะครับ นี่ก็รอบนี้ก็จะรอบจริงนะครับ อ่า จะตี อ่า เออ นี่ครับ ตัวบวกสามหมดนะครับ ขายได้ราคาครับ หักภาษีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะหาตัวประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะฮะ เพื่อมาตีขึ้นบวกสาม เนี่ย อย่างตัวพวกนี้ก็ได้เนี่ยครับ เฮ้ย ผมจะตีนี้ไหมวะเนี่ย บวกสามมัน ยี่สิบแปด เอ็ม นะฮะ เราพยายามหาตัวที่คุ้มประมาณ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง สอง เอ็ม นะฮะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ตีตัวแพงๆไปเลยนะฮะ เนี่ย เช่นนี้ไม่ ไม่มีตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนก็แหลกหน่วงก็ขออภัยนะครับ พอดีคอมผมไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ เฮียมันไม่ขายเลยวะ อ่ะ นี่ก็ได้มา โอ้ย นี่ นี่เจ็ดล้านนะครับ พยายามดูตรงบวกสามนะครับ ว่ามันแพงไหม อย่างบวกสามเจ็ดล้านนี่เราไม่ตีนะครับ เช็คราคาตอนนี้ ผมไม่รู้ว่ามันตัวเท่าไหร่วะ แต่ผมถ้าเกิด อ่า เบลัวนี่ผมแนะนำเป็นศูนย์แปดแดงดีกว่านะครับ ได้ราคาดีนะครับ ทำไมมันไม่มีขายเลยวะ เดี๋ยว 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 หาก่อน เส้น โอ้ย เส้นนี่ไม่มีเลย ก็อาเบลัวนี่ผมแนะนำเป็นศูนย์แปดแดงนะ ใครก็ถ้าเกิดมีตัวที่คุ้มกว่าก็มาบอกต่อด้วย วิธีนี้นี่ต้องใช้ดวงครับ ใช้ดวงนิดหน่อย ในการตีครับ เฮียมันไม่มีขายเลยวะ โหบวกหนึ่งแม่งไม่มีอะไรสักตัวครับ อันนี้รับเบนก็ได้นะ แม่งขายอยู่สิบแปดตัวบวกสาม เราจะตั้มถูกหรือตั้มตั้งตั้งตั้มหน้ามึงตั้งครับ <laughs> ตั้ง ต่ำหรือตั้งตั้งสูงเนี่ยก็ต้องดูที่ราคาครับว่าเขาขายในตลาดกันเยอะหรือเปล่า ถ้าขายกันเยอะแล้วก็ตั้งต่ำๆไว้ ถ้าเกิดขายน้อยหรือว่าไม่ขายเลยก็ ตั้งสูงเลยครับ เขาก็มีคนมาซื้อเอง อาเย็นรับเป็นครับ ใครมีสูตรอะไรก็มาช่วยบอกต่อกันหน่อยนะครับ โอเค ติดบวกสองแล้ว โอเค ตี พอติดบวกสามแล้วเราก็เอาไปขายนะครับ หรือว่าใครจะสร้างทุนต่อตีขึ้นบวกสี่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ว่าท่านจะตีขึ้นหรือท่าน ไม่ตีครับ ครับนะครับ ติดแล้วครับ บวกสาม อาเย็นรับเป็น โอเคครับ ก็สำหรับวิธีนี้ก็ต้องใช้ดวงนิดหน่อยครับ ใครมีสูตรก็ใช้สูตรนะครับ ว่ามาบอกสูตรกันได้ใต้ description ครับ เข้าคอมเมนต์ด้านล่างครับ ครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบถูกใจ ชอบก็ถูกใจกด subscribe ไว้ได้นะครับ โอเค ลาด้วยล็อบเบนเนี่ยครับ สวัสดีครับ